เอาละครับ อยู่กับ รายการเด็กกลัวผีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีที่ป่าช้าร้างนะครับ เพราะว่าป่าช้าร้างอันนั้นมันแบบ มันไม่มีใครเขาก็อาจจะไปทำพิธีที่นั่นแล้วนะครับ เขาบอกว่าผีเฮี้ยนมากเลยครับ เขาบอกว่าจะมีคนเจอเปรตเยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมจะลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ว่าจะมีผีเปรตจริงหรือเปล่า ก่อนไปเดี๋ยวขอให้อาหารวัวก่อนนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยให้ นู่นนะครับ บ้าน เอ้ย ไม่ใช่บ้าน ป่าช้าร้างก็อยู่แถวนู้นนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนะครับ โอ้ ทุกคน บรรยากาศวังเวงน่ากลัวมากเลย มีต้นไม้อะไรเพียบเลยอ่ะ ตรงนู้นเหมือนจะเป็นถ้ำนะ อุ้ย ทุกคน ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ทุกคน มันคือตัวอะไรอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปนี่แล้วนะครับ อุ้ย อะไรอะทุกคน เฮ้ย ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรขยับอยู่แถวๆนู้นอ่ะ เฮ้ย ทุกคน ผมว่าไม่ใช่แล้ว ป่าช้านี้มันอะไรกันน่ะ เฮ้ย ทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวแล้วเมรุล่ะ อุ้ย ทุกคน ประตูมันเปิดเอง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันปิดเองอีกแล้วทุกคน ป่าช้าร้างที่เขาบอกว่าผีดุจริงๆ ทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ประตูอยู่ดีๆ มันเปิดเอง มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แล้วนะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย ทุกคน เมื่อกี้เห็นเงาอะไรไหม เฮ้ย อะไรขาวๆ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย ประตูมันเปิดเอง ทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่ละ มันอะไรกันเนี่ย มันเฮี้ยนจริงๆ เลย ผมว่ามันน่าจะเป็นผีโครงกระดูกที่เขาล่ำลือกันว่ามันอยู่แถวป่าช้า นี่แน่เลย ผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บกระดูกของคนนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยมันเฮี้ยนจัดๆ เฮี้ยนแบบไม่มีใครเขากล้ามาเดินเล่น แต่วันเนี้ยผมจะมาล่าท้าผีให้ทุกคนดูครับ เพื่อ FC ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นที่เขาใส่โลงศพนะ อุ้ย เมรุ อุ้ย อันนี้มันช่องใต้เมรุนี่หว่า อุ้ย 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 ทุกคน อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ทุกคน ผีเหรอ แล้วมันผีโครงกระดูกจริงๆ ด้วยที่เขาบอกว่ามันจะโผล่มาทุกวันน่ะ เฮ้ย ทุกคน โอ้ย อุ้ย ตกหลุมทุกคน เฮ้ยทุกคนผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีจริงอ่ะ อุ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทุกคนผมว่ามันไม่ใช่ละอุ้ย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 อะไรอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้เงาอะไรหลังต้นไม้อ่ะ ผีโครงกระดูกจริงๆเหรอ โอ้ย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 ทุกคนเฮ้ยมันมาแล้วมัน เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละเดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านแล้วทุกคนผมว่ามันไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนกลับบ้านกันเร็ว ผมไม่รู้มันคืออะไรมันน่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่นะแต่มันมีจริงอ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมกลัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน มันป่าช้าร้างของจริงนี่หว่า ผมไม่รู้เลยอ่ะเฮ้ยทุกคนมันน่ากลัวมาก อุ้ย เฮ้ย ไหนๆก็เรามาทำคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะพามารีวิวบ้านนะครับ อันนี้เป็นบ้านของผมนะครับ มีสวนมี เขาเรียกว่าที่นั่งเล่นมีดอกไม้ มีรั้ว ใบไม้ครับ ก็ มี คอกวัวนะครับ เอาของได้ไหม ได้แต่เราไม่เห็นมือ รู้สึกว่าวัวก็จะโตมาแล้วครับตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันเลยนะครับ ปิดประตูด้วย นี่นะครับหลังบ้านก็จะมีต้นข้าว มี บีทรูทนะครับ ปลูกไว้ตกแต่งบ้านแล้วก็เป็นวิวกระจกให้เห็นทะเลนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรระเบียงบ้านนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับครั้งหน้าผมจะไปล่าท้าผีที่ไหนก็อย่าลืม ติดตามนะครับรายการเด็กกลัวผีขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ